หย่านมได้ 3-4 วัน กิน อาหารแก้เครียด ครับก็สวัสดีครับผม Monchai Style เนาะหมูดำเมืองช้างก็จะพามา ลงให้ชม หมูดำเบิร์กเชียร์ครับหรือคุโรบุตะสายพันธุ์ญี่ปุ่น ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเป็นราชาแห่งเนื้อหมูเนาะเป็นเนื้อหมูที่อร่อยครับผม ครับ ชุดนี้คลอด12 ตัวครับ แต่ก็มีตายคลอดยากก็มีครับผมพอดีเป็นท้องแรก ครับผม กินอาหารเป็นดูดน้ำเป็นแล้วตอนนี้ก็คือในช่วงอนุบาลหย่านมแยกจากแม่ครับผม เป็นสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงครับคือเลี้ยง สำหรับผมเลี้ยง เหมือนหมูป่าเนาะ คือกิน อาหารเสริมเยอะคือต้นไม้ ต้นไม้ที่มันกินได้ก็คือกระถินเนาะกินกระถินหญ้าต้นกล้วย เครือมันหวาน มันหวานหัวมันหวาน ทุกอย่างเลยครับที่หลงเหลือ ในการทำเกษตรเนาะเรามาใช้ให้เขากินได้ คือกินควบคู่กับอาหารหลัก ครับ เป็นหมูสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยง ครับผม หนึ่งเขา เติบโตหนึ่งเขาเชื่องและเขาน่ารัก เขาสามารถสอน แล้วมันเป็นหมูเชื่องอ่ะ ครับผมสอนได้อย่างหมูพ่อพันธุ์ผมอ่ะก็จะปล่อยผสมพ่อแม่พันธุ์ทีก็จะเปิดคอกแล้วก็เรียกเดินหน้าถอยหลังเพื่อจะเข้า คอกของตัวเมียครับผม ครับสั่งได้คือมันก็อยู่ที่การฝึกเนาะ อยู่ที่การเคยชินแต่หมูสายพันธุ์ที่เชื่องและน่าเลี้ยงครับ ก็ฝากกดติดตามเนาะทางช่อง YouTube ผมมี ก็จะลงคลิปเรื่อยๆแหละครับกับสำหรับหมูดำเบิร์กเชียร์หรือ ถ้าจะคนจะเห็นนะผมเลี้ยงหนอนแมลงวันไดด้วยก็ยังเลี้ยงครับตอนนี้คือมาอยู่ต่างจังหวัดและมาอยู่กับ ลูกครับ ก็เลี้ยงเพื่อเป็นอาหารไก่ปลาครับผมแล้วก็มีหมูเพราะตอนนี้แต่หมูนี่คือยังมองข้ามไปก็เพราะ เพิ่งเริ่มเลี้ยงใหม่มันยังหนอนยังไม่เยอะแต่ถ้าเยอะก็คือเป็นอาหารหมูผมในอนาคตครับ คือตอนนี้ก็คือทำ กิน แต่พามาสู่รุ่นพี่เนาะ รุ่นพี่นี่คือเลี้ยงรอ ลูกค้าครับลูกค้าจะมารับ เองครับ ก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นพี่ ครับ ก็ยังเช้าครับวันนี้วันที่ หมูน่าจะขึ้นครับแม่พันธุ์พอเพิ่งหย่านมไปก็จะเป็นสัตว์ก็จะกระวนกระวายร้องบางตัวครับผม นี่อาหารพวกครับ พวกอาหารเม็ด เนี่ยส่วนน้องเพิ่งหย่านมเนาะนั้นเขาหย่านมนานแล้ว กินโซน ครับ เพิ่งหย่านมแม่ ต้องรอสักพักครับ ถูกกินอาหารกินอะไรก็จะทำให้เขาโครงสร้างเขาจะมาอีกที ก็ฝากกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ผม Monchai Style มีคลิปอะไรดีๆก็จะลงให้ชมเนาะ ครับขอบคุณครับ